สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งร้อยแปดเลขรวยทุกท่านค่ะ สูตรการคำนวณที่แอดมินจะนำมาฝากวันนี้นะคะ เป็นสูตรการคำนวณ สาม ตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับค่ะ โดยทั้ง สาม สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่แอดมินนำมาลงไว้ให้นะคะ ของงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมหกสามนะคะ สูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ ของงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมหกสาม ทั้ง สาม สูตรนะคะ แอดมินก็จะนำทั้ง สาม สูตรนี้มาวินกัน ลงไว้ให้ในชุด สาม ตัวบนตรงๆแบบไม่ต้องกลับค่ะ โดยสูตรหลักร้อยจะขีดเส้นสีฟ้านะคะ หลักสิบขีดเส้นสีแดงและหลักหน่วยขีดเส้นสีเขียวค่ะ สูตรการคำนวณหลักร้อยนะคะ จะใช้หลักแสนบวกกัน สอง ครั้ง บวกหลักหน่วย สอง ครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก แปด บวก หนึ่ง นะคะ หลักร้อยแอดมินก็จะขีดเส้นสีฟ้าค่ะ สูตรการคำนวณหลักสิบใช้แสนหมื่นสิบ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก หนึ่ง บวก สี่ บวก หนึ่ง ขีดเส้นสีแดง และ สูตรหลักหน่วยใช้หลักพันบวกกัน สอง ครั้ง บวกหน่วยล่าง ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก หนึ่ง บวก ห้า บวก สาม ก็จะเป็นเส้นสีเขียวนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มคำนวณกันเลยนะคะ เริ่มจากสูตรสีฟ้านะคะ ใช้แสนบวกกัน สอง ครั้ง หน่วยบวกกัน สอง ครั้งคือ เก้า บวก เก้า บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง ค่ะ เก้า บวก เก้า ได้ สิบแปด สิบแปด บวก หนึ่ง ได้ สิบเก้า สิบเก้า บวก หนึ่ง ได้ ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบ นำเฉพาะเลขศูนย์ตัวท้ายมาบวกเลขคงที่คือเลข แปด และ หนึ่ง ศูนย์ บวก แปด ได้ แปด แปด บวก หนึ่ง ได้ เก้า ปักหลักร้อยนะคะ คือเลข แปด และเลข เก้า ปักหลักสิบเส้นสีแดงค่ะ ใช้ เก้า บวก เจ็ด บวก หก เก้า บวก เจ็ด ได้ สิบหก สิบหก บวก หก ได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง นำเลข สอง มาบวกค่ะ สอง บวก หนึ่ง ได้ สาม สาม บวก สี่ ได้ เจ็ด เจ็ด บวก หนึ่ง ได้ แปด ค่ะ ปักหลักสิบนะคะ ได้เลขเด่นคือ สาม เจ็ด แปด มาดูหลักหน่วยนะคะ เส้นสีเขียวใช้ สอง บวก สอง บวก หก บวก หก สอง บวก สอง ได้ สี่ สี่ บวก หก ได้ สิบ สิบ บวก หก ได้ สิบหก ค่ะ นำเลข หก ตัวท้ายมาบวก หก บวก หนึ่ง ได้ เจ็ด เจ็ด บวก ห้า ได้ สิบสอง ใส่ สอง สอง บวก สาม ได้ ห้า ค่ะ หลักหน่วยนะคะ ได้เลขเด่นคือ เจ็ด สอง ห้า ทีนี้เราจะนำเลขทั้ง สาม ชุดนี้นะคะ มาวินกันค่ะ หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยนะคะ จะนำมาวินกัน ก็จะได้เลขเด่นดังนี้คือ แปด สาม เจ็ด แปด สาม สอง แปด สาม ห้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด สอง แปด เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด แปด แปด สอง แปด แปด ห้า อันนี้นะคะก็จะเป็นเลขเด่นนะคะ ข้างหน้าคือแปดหลักร้อยนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ หลักร้อยคือเลขเก้าก็จะได้เป็น เก้า สาม เจ็ด เก้า สาม สอง เก้า สาม ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า เก้า แปด เจ็ด เก้า แปด สอง และ เก้า แปด ห้า ค่ะ นี้นะคะก็คือเลขเด่น สามตัวบนนะคะ คู่ชุดบน ทีนี้บางคนนะคะอาจจะตัดเล่นแค่สองตัวนะคะ ถ้าสองตัวก็จะได้เลข สาม เจ็ด สาม สอง สาม ห้า เจ็ด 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 สอง เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แปด สอง และ แปด ห้า นะคะ มีเลขไหนโดนใจเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าลองเอามาชนกับสูตรเลขเด่นบนระยะยาว ยี่สิบเก้า งวดนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยสูตรนี้จะเข้าที่หนึ่งนะคะ เลขหนึ่งต่อเนื่องมาผลการออกรางวัลงวดที่แล้วมันออก หกหกหนึ่ง นะคะ งวดนี้เลขเด่นเราคำนวณได้เลขแปด เก้า สอง สามเราก็ลองมาดูนะคะเลขที่มีเลขแปดเลขเก้าเลขสองเลขสามเราก็จะเก็บเอาไว้แต่พอดีสูตรนี้หลักร้อยของเราเป็นเลขแปดกับเลขเก้านะคะ มันก็จะเข้ากับทุกอันเลยมันก็อาจจะ ดูเลขปัดเนี่ยดูเยอะนะคะ ถ้าเราเอามาเทียบกับอีกหนึ่งสูตร คือเลขวิ่งบนล่างชุดอลังการยี่สิบหกงวดน่ะก็จะเห็นว่าเลขวิ่งอ่ะบนล่างมันจะมีเลขเก้าและเลขหนึ่งนะคะถ้าเราลองเอามาชนกับสูตรนี้ มันก็จะเด่นอยู่ที่เลขเก้านะคะ อ่าเพราะฉะนั้นสูตรนี้แอดมินก็จะ ขอจับชุดเลขเก้านะคะ เนี่ยคะที่มีเลขเก้าก็เก็บไว้พิจารณานะคะ แล้วเลขเก้านี้มันก็จะพ้องกับเลขดังด้วยนะคะ แล้วสูตรเลขเด่นชุดนี้นะคะมันก็จะพ้องตรงกับ เอ่อเลขทะเบียนรถพระที่นั่งที่เสด็จอยุธยาครั้งแรกนะคะก็คือเลขทะเบียนสองแปดเจ็ดเก้าห้านะคะ อ่าเดี๋ยวแอดมินเขียนให้ตรงนี้นะคะทะเบียนรถพระที่นั่งนะ สองแปดเจ็ด เก้าห้า ถ้าเรานำเลขสองแปดเจ็ดเก้าห้าเนี่ยลองมา วินกันนะคะมันก็จะได้เลขคือเลข สองแปดเจ็ด สองแปดเก้า สองแปดห้า แปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดห้า แปดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า สองเก้าห้า สองเจ็ดเก้าและสองเจ็ดห้านะคะถ้าเรานำเลขรถพระที่นั่งทั้ง เลขชุดนะคะ ทั้งหมดสิบคู่ชุดนี้ลองมาชนกับเลขในชุดนี้นะคะที่มันตรงกันนะก็จะมีเลขที่เน้นๆให้นะคะก็คืออ่ามาดูทีละตัวเลยตัวแรกสองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ดก็ได้เป็นแปดเจ็ดสองนะคะตัวนี้นะคะ ที่พ้องกับเลขทะเบียนรถพระที่นั่ง สองแปดเก้า ก็เป็นเก้าแปดสอง สองแปดห้า สองแปดห้าไม่มีนะคะแต่ว่าจะตรงกับเลขสองตัวก็คือแปดห้า และแปดสอง แปดเจ็ดเก้า ก็ได้เป็นเก้าแปดเจ็ดนะคะชุดนี้นะ แปดเจ็ดห้า อ่านี่นะคะแปดเจ็ดห้า แปดเก้าห้า ก็เป็นเก้าแปดห้า เจ็ดเก้าห้า ก็เป็นเก้าเจ็ดห้านี่เลขดังนะคะ สองเก้าห้า สองเก้าห้า ไม่มีก็จะได้เป็นชุด อันนี้มันอยู่ด้วยกันสองห้า เก้าห้าก็เลขเก้ามันอยู่ <coughs> อยู่หลักร้อยนะคะเก้าห้า ถ้าใครสนใจตรงนี้จะเพิ่มเลขเก้าห้าก็ได้อ่าเดี๋ยวแอดมินเติมไว้ให้หน่อย อันนี้ก็กันนะคะ อันนี้ตัวกันก็คือเก้าห้าห้าเก้านะคะ แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ ก็มี นี่นะคะตัวกัน สองเก้าห้า สองเจ็ดเก้า ก็เป็น เก้าเจ็ดสองเนี่ยนะคะ สองเจ็ดห้า ก็มีคู่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะตอนนี้ ประมาณนี้นะคะก็ฝากไว้ให้เพื่อนพิจารณาสำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆต่อๆไปค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงอาจจะดังไปหน่อยฝนตกหนักมากนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้เฮงๆรวยๆ ถูกหวยยกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ